พรานเพชร เจ้าอาคม ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่หนึ่งณดินแดนอันไกลโพ้น เรื่องราวอันน่าสะพรึงได้อุบัติขึ้นไฟแดงฉานลุกท่วมฟ้าครอบคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาเมื่อพวกนักฆ่าในชุดหนังสีดำไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนบุกเข้ามาในยามวิกาลพวกมันมาพร้อมอาวุธมีคมทั้งดาบทั้งหอกบุกขึ้นไปบนเรือนเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทั้งที่เหยื่อยังนอนหลับสนิท ทุกชีวิตที่สะดุ้งผวาตื่นพร้อมความเจ็บปวดเมื่อร่างกายสัมผัสของมีคมกระหน่ำฟันหรือแทงทะลุร่างกายต้องกรีดร้องอย่างเจ็บปวดดังก้องไปทั่วหมู่บ้านอย่างน่าเวทนา บางคนวิ่งเตลิดหนีลงเรือนพ้นไปได้ทัน แต่ก็ไม่พ้นพอที่ชีวิตจะปลอดภัยเมื่อพวกมันตามมาทันและถีบจนล้มขมำแม้จะรีบก้มลงกราบเท้าอ่อนวอนขอชีวิตแต่กลับได้รอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียมกับดวงตาที่ฉายแววเพชฌฆาตอย่างน่ากลัว มันเป็นภาพที่น่าเวทนาของคนที่รู้ว่าชะตาชีวิตของตัวเองกำลังจะจบสิ้น ทางเดียวที่จะรอดคือ ขอชีวิต แต่พวกมันกลับไร้หัวใจไม่มีความปราณีให้กับเหยื่อที่มันต้องการจะฆ่า ความบ้าคลั่งสะใจในการฆ่าเท่านั้นคือสิ่งที่พวกมันพอใจ ราวกับว่าพวกมันต้องการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอให้หมดสิ้นไป จากโลกใบนี้ เพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ถูกฆ่าตายจนหมดสิ้นไม่เว้นแม้แต่เด็กคนแก่และผู้หญิง ทุกคนคือเหยื่อโอชะ แม้แต่ทารกแรกเกิดลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วันพวกมันก็ยังใจทมิฬฆ่าได้อย่างเลือดเย็น จากนั้นซากศพของเหยื่อที่ถูกพวกมันฆ่าก็ถูกกลืนไป พร้อมกับกระท่อมหลายสิบหลังโดยไฟที่พวกมันจุดเผาทำลาย เหลือไว้เพียงกองเถ้าธุลีดำคลุ้งล่องลอยอยู่ใต้เปลวไฟแดงฉานพวกมันลาถอยกลับสู่ป่าที่มืดมิด ทิ้งหมู่บ้านแห่งนั้นไว้กับความโศกเศร้าเงียบงันและดวงวิญญาณของผู้ทุกข์ทนทรมานที่ยังคงร่ำไห้อยู่ในความมืดอันเงียบงัน ณหมู่บ้านหนองหงในยามเช้า แสงแดดอ่อนจับปลายยอดไม้อากาศเย็นสบายนกน้อยบินออกจากรวงรังเสียงขับขานเหนือชายป่าแม่นกโผผินบินกลับมาพร้อมแมลงตัวเล็กในจะงอยปากเพื่อนำมาป้อนลูกน้อยในรังอย่างอาทร หากในความสงบงามของธรรมชาติเจ้าเพชรกลับเหงื่อชุ่มเต็มตัวยืนหอบหายใจอยู่กลางลานดินหน้าเรือนของตาพรหมชายชราผู้เป็นตาแท้ๆและเป็นผู้เดียวที่เลี้ยงดูมันตั้งแต่ยังแบเบาะ เจ้าเพชรเป็นเด็กกำพร้าที่น่าสงสาร พ่อแม่ของมันถูกโจรปล้นฆ่าอย่างโหดเหี้ยม พ่อแม่ของมันแม้ตายแล้วก็ยังไม่วายถูกแขวนคอไว้กับต้นไม้กลางป่า เหมือนพวกมันต้องการประกาศความแค้นพอก่อนตายพ่อของเจ้าเพชรได้ฆ่าพวกโจรตายไปถึงสามคน เรื่องราวทั้งหมดแต่ผมรู้ดีว่าไม่ใช่แค่โจรธรรมดาแต่มันคือฝีมือของชนเผ่านักล่า เผ่าพันธุ์โหดเหี้ยมอำมหิตชื่นชอบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้ที่มันเห็นว่าอ่อนแอไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกับพวกมัน พวกมันไปปรากฏตัวขึ้นณที่ใด หายนะก็จะอุบัติขึ้น และตะพรมรู้ด้วยญาณอย่างรู้ของตนว่า อีกไม่นานหมู่บ้านหนองหงจะตกชะตากรรมเดียวกับหมู่บ้านอื่นๆที่เหลือเพียงเท่าธุลีดิน แต่เขาไม่อาจหยุดโชคชะตาได้ไม่อาจเตือนคนให้เชื่อไม่อาจห้ามเงามัจจุราชที่จะเหยียบลงมาในวันใดวันหนึ่ง สิ่งเดียวที่ตาพรมทำได้คือฝึกหลานรักของตนให้กล้าแกร่ง ตาพรมจึงเคร่งเครียดเคี่ยวเข็นหลานให้ฝึกทั้งศาสตร์การต่อสู้อาวุธหลากหลายชนิดตลอดจนมนต์คาถาโบราณที่ตกทอดจากครูบาอาจารย์ที่ตาพรมเคารพนับถือและได้รับมอบตำราให้ตาพรมเก็บรักษาเอาไว้ แม้ว่าหลานชายจะไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องฝึกหนักอย่างนี้แต่นั่นคือทางรอดเดียวที่ตาพรมจะช่วยหลานได้ และชะตากรรมกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ ตาขอฉันพักสักหน่อยเถอะ เจ้าเพชรเอ่ยเสียงอ่อนพลางยกท่อนแขนขึ้นปาดเหงื่อจากหน้าผาก ตาพรมที่นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ปลายตามองแววตาเข้มเสียงของแกหนักแน่นดังขึ้นไม่รอให้หลานพักหายใจ เอ็งยังพักไม่ได้ต้องซ้อมต่อไป โถตาฉันเหนื่อยจนแทบยกแขนไม่ขึ้นแล้วนะ ขอแค่ดื่มน้ำแก้กระหายสักหน่อยเถอะ เจ้าเพชรต่อรองพร้อมขยับตัวจะเข้าหาขันน้ำฝนเย็นที่โรยดอกมะลิหอมแต่ยังไม่ทันแตะริมขันเสียงของตาพรหมก็ดังขึ้นอีกครั้งและเข้มกว่าเดิม เอ็งยังกินน้ำไม่ได้ต้องซ้อมต่อจนกว่าข้าจะบอกว่าพัก เจ้าเพชรเสียงโอดโอย ตาอย่างนี้ไม่ต่างจากการทรมานกันเลยนะ แต่ตาพรหมกลับไม่สนใจแม้แต่น้อยแกกระตุกยิ้มตรงมุมปากมองหลานชายที่เต็มไปด้วยเหงื่อพลางสั่งเสียงเรียบ เริ่มซ้อมต่อเดี๋ยวนี้ เจ้าเพชรเม้มปากแน่นความเหนื่อยล้าแผ่ซ่านไปทั้งร่างแขนขาแทบไม่มีแรงจะยืนแต่เขาไม่เคยกล้าขัดคำตะพรม แม้ภายในจะเต็มไปด้วยความหงุดหงิดแต่ก็เก็บงำเอาไว้ข้างใน สีหน้าของเขาฟ้องชัดว่าไม่พอใจ เหมือนตั้งใจจะประชดด้วยความเงียบ แต่ผมก็เพียงหัวเราะหึๆในลำคอเหมือนรู้ทันก่อนจะปล่อยให้หลานชายฝึกต่อโดยไม่พูดอะไร เวลาผ่านไปอีกครู่ พักได้แล้ว เสียงนั้นสำหรับเจ้าเพชรไม่ต่างจากการปลดโซ่ตรวนที่มัดร่างเขาไว้ให้พ้นตัว เจ้าหนุ่มโผล่เข้าใส่ขันน้ำฝนดื่มอย่างกระหายราวกับพเนจรในทะเลทรายมาอย่างยาวนาน น้ำเย็นลื่นลงไปในคอแทบจะถึงหัวใจ ตะพรมมองภาพนั้นด้วยแววตานิ่งก่อนจะโคลงหัวเบาๆรอยยิ้มที่มุมปากเต็มไปด้วยความพอใจ แกปล่อยให้หลานชายนั่งนวดเฟ้นแขนขาตัวเองอยู่ครู่เดียวก็ออกคำสั่งเสียงเฉียบขึ้นมาอีก ไปเอ็งพักพอแล้วลุกขึ้นฝึกต่อ เจ้าเพชรทำตาโตระคนตกใจ หมู่นี้ทำไมตะพรมถึงฝึกเขาหนักเป็นพิเศษ วันหนึ่งแทบจะสามเวลาด้วยซ้ำไป เขาถามอะไรแกก็ไม่ยอมตอบบอกเพียงอย่างเดียวว่าเขามีหน้าที่ซ้อมก็ซ้อมไปไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นเพราะจะเป็นผลดีกับตัวเขาเอง แรกๆเจ้าเพชรก็คิดเช่นนั้นแต่พอนานเข้าก็รู้สึกเหมือนตะพรมจะแกล้งให้เขาเหนื่อยตายพ้นจากอกแกไปเสียมากกว่า ตาฉันยังไม่หายเหนื่อยเลยนะ เจ้าเพชรกล่าวเหมือนจะใจอ่อนกับความเข้มงวดของผู้เป็นตา ต่อให้เอ็งเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดเอ็งก็ต้องซ้อม พอดีฉันหัวใจวายตายเท่านั้นแหละ มันคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกว่า ตาไม่ได้เป็นฉันนี่ตาจะรู้ได้ไง แต่พรหมสบตาเจ้าเพชรแล้วถอนใจหนักๆเอ็งเชื่อข้าเถอะซ้อมไปให้มากที่สุดแล้วถึงตอนนั้นเอ็งจะเข้าใจว่าเพราะอะไรข้าถึงต้องเคี่ยวเข็นเอ็งให้เชี่ยวชาญการต่อสู้ขนาดนี้ โหตาแค่นี้ใครก็รังแกฉันไม่ได้แล้วล่ะ แต่พรหมหัวเราะหึๆในลำคอมองหน้าหลานชายราวกับขบขัน ฮะ เอ็งอย่าเพิ่งหลงตัวเองไอ้เพชร สิ่งที่เอ็งคิดอยู่มันคือความประมาทและความประมาทก็ไม่เคยให้โอกาสใครแก้ตัวเพราะฉะนั้นเอ็งจงทำตามที่ข้าบอก เจ้าเพชรอึ้งไปชั่วขณะแล้วถอนใจหนักๆมันไม่ตัดพ้อไม่ต่อว่าตาพรหม ในเมื่อตาพรหมสั่งให้ซ้อมต่อมันก็จะซ้อมให้หมดแรงตายไปต่อหน้าตาพรหมเสียเลยส่วนตาพรหมก็ยังคงนั่งใบหน้าเรียบขรึมไม่สนใจภาษากายของเจ้าเพชรที่ดูจะหงุดหงิดขัดใจที่ตาพรหมเข้มงวดถึงขนาดนี้ กว่าตาพรหมจะสั่งให้หยุดซ้อมได้พระอาทิตย์ก็ลอยพ้นยอดไม้ไปนานแล้ว ร่างกายของเจ้าเพชรเต็มไปด้วยเหงื่อกับความอ่อนล้ามันถึงกับทิ้งตัวลงนั่งแล้วหงายหลังราบไปกับพื้นดินนอนหอบหายใจมองดูก้อนเมฆขาวดังปุยนุ่นลอยละลิ้วอยู่บนท้องฟ้าบอกตัวเองว่า นี่ละเวลาแห่งความสุขที่แท้จริงณ หุบเขาลี้ลับ ที่แห่งนั้นไม่ต่างจากดินแดนต้องสาปอาณาจักรของชนเผ่านักล่า ซากกะโหลกมนุษย์และเศษกระดูกเรียงรายอยู่ทั่วช่องเขา บางอันแขวนไว้บนเสาไม้บางชิ้นปักลงบนดินแห้งแตกระแหง พวกมันจัดวางทุกอย่างอย่างจงใจ ราวกับประกาศว่า ใครก็ตามที่เหยียบย่างเข้ามาจะต้องพบกับความตาย ไม่มีใครกล้าใช้เส้นทางนี้สัญจรอีกต่อไป นับจากที่พวกมันเข้ายึดครองดินแดนแห่งนี้จนกลายเป็นแดนต้องห้ามหมู่บ้านที่ตั้งรกร้างอยู่มาก่อนถูกพวกมันทำลายสิ้นไม่มีเหลือ มีเพียงชนเผ่าพวกมันเท่านั้นที่เป็นเหมือนปีศาจที่คอยกลืนกินชีวิตคนที่หลงผ่านเข้ามา แต่พวกมันแม้จะอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ เลือดของผู้บริสุทธิ์กลับยังไหลไม่หยุดเพราะพวกมันยังคงไล่ล่าหมู่บ้านอื่นเพื่อกำจัดมนุษย์อ่อนแอให้หมดสิ้นไป คืนนี้ ท่ามกลางแสงสว่างจากกองไฟกลางลานหิน ขุนเสือหัวหน้าเผ่าได้จัดงานเลี้ยงฉลองหลังจากเพิ่งฆ่าล้างหมู่บ้านแห่งหนึ่งจนไม่เหลือแม้แต่ชีวิตทารก กระทิงทั้งตัวถูกเชือดกลางลานเนื้อสดถูกย่างไฟแดงฉานส่งกลิ่นสาบคลุ้งขณะที่เลือดสดถูกบรรจุอยู่ในถ้วยหัวกะโหลกแล้วแจกจ่ายให้พวกมันยกขึ้นดื่มอย่างหิวกระหาย เสียงหัวเราะเสียงคำรามเสียงเคี้ยวเนื้อดิบดังระงมปะปนกับจังหวะกลองที่รัวราวกับกลองศึกเวลาออกสงคราม มันคือภาพแห่งความป่าเถื่อนในโลกที่ไม่มีคำว่ามนุษยธรรม ทว่าความสุขของพวกมันก็ต้องชะงัก เมื่อชายร่างบึกบึนคนหนึ่งก้าวเท้าเข้ากลางลานสายตาแข็งกร้าวไม่ยอมหลบใคร เขายืนจังก้าต่อหน้าขุนเสือหัวหน้าเผ่าและเอ่ยคำท้าทาย ข้าภูผาขอประลองกับหัวหน้าคนปัจจุบัน ลูกชายของท่านเพื่อชิงตำแหน่งหัวหน้าเผ่า เสียงรอบวงเงียบงันทันทีทุกสายตาจับมายังร่างของผู้กล้าท้าประลอง ขุนเสือที่กำลังสำราญกับเนื้อกระทิงและเลือดสดๆชะงักมือที่กำลังจะยกถ้วยหัวกะโหลกดื่มเลือดสด สายตาแข็งกร้าวของเขา จ้องหน้าคนกล้าท้าประลองเขม็ง ครัวเฒ่าพ่อมดประจำเผ่าที่นั่งอยู่เยื้องๆกับขุนเสือผู้นำเผ่า ถึงกับตาลุกใส่ภูผาและตวาดกลับอย่างขัดใจ เอ็งบ้าไปแล้วหรือไงภูผาถึงกล้าท้าประลองลูกชายท่านขุนเสือ ภูผายื่นอกผายหลังผึ่งอย่างหยิ่งทะนงผมมั่นใจในฝีมือตนว่าสามารถจะเป็นหัวหน้าเผ่าได้เช่นกัน และกฎของเผ่าก็ให้โอกาสผู้อยากได้ตำแหน่งท้าประลองกับผู้เป็นหัวหน้าได้อยู่แล้วเขาจึงกล่าวอย่างมั่นใจว่า กฎของเผ่าก็ให้สิทธิ์กับผู้ท้าประลองไม่ใช่หรือท่านขัวเฒ่า เพราะงั้นข้าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นหัวหน้าเผ่าได้เช่นกัน ขุนเสือโกรธแทบจะขว้างกะโหลกมนุษย์ที่ใช้แทนถ้วยใส่เลือด หากแต่อินคาลูกชายของเขาลุกขึ้นยืนประสานสายตากับภูผาพร้อมรอยยิ้มเหยียด เอาสิวะภูผา ถ้าเอ็งอยากประลองกับข้า ข้าก็พร้อมจะสนองความต้องการ อย่านะท่านอินคา ขัวเฒ่าร้องห้ามเพราะรู้ว่าภูผานั้นฝีมือไม่ธรรมดาถ้าประมือกันอินคาก็อาจเพลี่ยงพล้ำเสียทีได้และการประลองก็ไม่ได้หมายถึงสู้กันเพียงแค่แพ้ชนะเท่านั้นแต่หมายถึงการเอาชีวิตอีกฝ่ายด้วยต่างหาก เอ็งจงเลิกความคิดของเอ็งเสียเถอะภูผา โครเฒ่าพ่อมดประจำเผ่าเตือนทางภูผาด้วยและคิดว่าเขาจะยอมฟัง แต่ภูผาเหมือนตั้งใจที่จะทำเช่นนี้มานานแล้วเขาจึงไม่ยอมยุติการท้าประลอง ขุนเสือเห็นลูกชายไม่สะทกสะท้านกับคู่ต่อสู้เขาจึงไม่ขัดความต้องการของภูผา แต่ถ้าอินคาเพลี่ยงพล้ำ เขาจะช่วยเพราะอินคาคือลูกชายคนเดียวจะต้องเป็นผู้นำเผ่าในอนาคตสืบต่อจากเขาจะให้เลือดก้อนนี้ต้องจบสิ้นเพราะน้ำมือคนอื่นไม่ได้ ในเมื่อเอ็งอยากประลองกับอินคา ข้าก็จะไม่ขัดขวางความต้องการของเอ็ง แต่กฎของการท้าประลอง เอ็งรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหม ข้ารู้ดีท่านผู้นำ ภูผาตอบฉะฉาน ถ้าอย่างนั้น การประลองจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ สิ้นเสียงของขุนเสือลานหินที่กำลังรื่นเริงกลายเป็นลานสังหารไปทันที อินคาเดินไปหยิบดาบเล่มใหญ่ที่ยังติดคราบเลือดจนเหม็นกลิ่นสาบขึ้นมากระชับไว้ในมือแล้วเดินเข้าไปยืนกลางลานหิน ถ้าเอ็งคิดว่าเอ็งคู่ควรกับคำว่าหัวหน้า ก็เข้ามา อินคากล่าวเสียงเข้ม ภูผาถือดาบอยู่ในมืออย่างเตรียมพร้อมก่อนแล้วก็ตั้งท่าจะพุ่งเข้าปะทะกับอินคาลูกชายผู้นำเผ่า แสงเพลิงจากคบไม้สาดวาบไหลใบหน้าของทั้งคู่ เสียงโห่ร้องของชนเผ่านักล่าดังกึกก้อง ทุกคนไม่มีใครเชียร์ภูผาที่บังอาจท้าประลองลูกชายผู้นำเผ่า และนั่นเหมือนจะเป็นการบั่นทอนความกล้าของภูผาให้ถดถอยลงไปถนัดตาเลยทีเดียว อินคายืนนิ่งเหมือนหิน ดาบในมือชี้ต่ำแต่พร้อมตวาดขึ้นดื่มเลือดคู่ต่อสู้ แววตากร้าวดุไม่ผิดพยัคฆ์ร้ายในราตรีจ้องตะครุบเหยื่อ ส่วนภูผานักรบร่างใหญ่กล้ามแน่นเป็นมัดค่อยๆสืบเท้าเข้าหาอย่างระวังแล้วหาจังหวะเปิดฉากเล่นงานก่อน ท่านผู้นำ ขัวเฒ่าขยับเข้าไปกระซิบกับขุนเสือเหมือนอยากให้ผู้นำเผ่ายุติการต่อสู้ แต่ขุนเสือยกมือปรามพร้อมกล่าวว่า ปล่อยให้ลูกชายข้าแสดงฝีมือเถอะ ขรัวเฒ่า ชายแก่พ่อมดประจำเผ่าสะอึกอึ้ง เขาไม่กล้าที่จะขอร้องอะไรคุณเสืออีก นอกจากหันไปมองนักรบประจำเผ่าสองคนที่กำลังจะฆ่ากันให้ตายกันข้างหนึ่ง ฉับพลันภูผาพุ่งเข้าใส่พร้อมๆกับอินคายังไม่มีใครยอมใคร คมดาบปะทะกันดังสะท้านอย่างน่าหวาดเสียว ภูผาฟันเข้าด้านข้างอินคาผงกศีรษะหลบเฉียดเส้นผมไปเพียงนิดเดียว เสียงเชียร์ดังสนั่นแต่ไม่มีใครยั้งมือ อินคาตีเข่ากระแทกท้องภูผาอีกฝ่ายสะดุดเล็กน้อยแต่ก็ฝืนรับเอาไว้แล้วบิดแขนอินคากดลงพื้น แรงกดมหาศาลเหมือนต้องการใช้ใบหน้าของอินคาแบนติดพื้นไปเสียเดี๋ยวนั้น คุณเสือหน้าเสียขยับมีดสั้นข้างเอวอย่างเตรียมพร้อม ถ้าหากอินคาเพลี่ยงพล้ำมีดสั้นของเขาจะเล่นงานภูผาทันทีแต่อินคาก็ไม่ยอมง่ายๆเขาขืนเอาไว้อย่างสุดกำลังกัดฟันเหวี่ยงศอกกลับใส่คางภูผาอย่างแรง เลือดกระเซ็นจากมุมปากภูผาแต่มือยังจับดาบมั่น ทั้งสองพุ่งเข้าใส่กันอีกครั้งแบบคนที่พร้อมตายทั้งคู่ เสียงคำรามดังเหมือนสัตว์ป่าต่อสู้ มือหนึ่งเหวี่ยงดาบอีกมือหนึ่งบิดแขนคู่ต่อสู้ภูผาแทงสวนเข้ามาแต่อินคาปัดออกแล้วฟันสวนจนเกิดแผลยาวที่ไหล่แต่อินคาก็โดนหมัดอัดเข้าเต็มหน้าเสียงกระดูกกรามร้าวแว่วในอากาศ ทั้งสองยืนหอบเหงื่อท่วมหน้าอินคามีเลือดซึมจากคิ้วภูผาไหล่ขวาอ่อนแรง แต่ถึงอย่างนั้นดวงตายังคงแข็งกร้าวมุ่งมั่นจะเอาชนะอินคาให้ได้ เอ็งจะยอมแพ้ข้าหรือยัง อินคาถาม ข้าจะได้ฆ่าเอ็งยังไม่ต้องทรมาน คำพูดนั้นสร้างแรงกดดันให้ภูผาไม่น้อย เขากระโจนเข้าฟันอินคาด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีหากแต่อินคากลับปัดป้องไว้ได้และฉวยโอกาสตวัดดาบของภูผาจนหลงทิศฟันเข้าที่ทรวงอกด้านขวา บาดแผลฉกรรจ์เกิดขึ้นทันที ภูผาเหมือนหมดแรงไปดื้อๆจึงถูกอินคาถีบจนหงายท้องหลังฟาดพื้นดาบในมือตวัดขึ้นจะป้องกันตัวเองก็ถูกอินคาเตะกระเด็นพ้นไป อินคาเหยียบอกภูผาไม่พลิกหนีแล้วค่อยๆกดปลายดาบลงที่ลำคอของภูผาที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกนอกจากนอนรอความตาย แววตาที่แข็งกร้าวของภูผาตอนท้าประลองตอนนี้มีแต่ความหวาดกลัวและอ้อนวอนขอชีวิต ปากสั่นระริกเหมือนอยากจะพูดเพื่อรักษาชีวิต ปลายดาบของอินคาไม่มีอาการสั่นเพราะความสงสาร ทุกอย่างยังแข็งกร้าวพร้อมประหารคนที่กล้าลองดีให้ดับดิ้น อย่า สิ่งนั้นหลุดรอดจากลำคอของภูผาออกมาจนได้ หากแต่อินคากลับเสยะยิ้มเหี้ยมเกรียม คนที่กล้าท้าทายข้า ต้องตาย ดาบกดลงลำคอถูกตัดอย่างแม่นยำ เลือดพุ่งกระฉูดไปทั่วลานศีรษะของภูผากลิ้งหลุนๆไปทางหนึ่งท่ามกลางเสียงโห่ร้องของชนเผ่า ร่างไร้วิญญาณของภูผากระตุกเพียงครั้งเดียวแล้วสงบนิ่ง อินคายืนจ้องมองอยู่ด้วยใบหน้าที่ดุดันแววตาไม่ไหวเอนไม่มีแม้แต่ความรู้สึกผิดขุนเสือคลายมือจากมีดสั้นพูดยิ้มอย่างพอใจ ที่ลูกชายตนเป็นฝ่ายชนะ เอาร่างมันไปโยนให้เสือกิน ขุนเสือออกคำสั่งก็มีคนมาช่วยกันหามร่างภูผาออกไปจากลานประลอง การเลี้ยงฉลองดำเนินต่อไปอีกครั้ง ไม่มีใครพูดถึงภูผานอกจากเสียงชื่นชมในความเก่งกล้าของอินคาเท่านั้น ที่เรือนของตะพรม กลิ่นธูปและกำยานลอยอบอวนส่งกลิ่นหอมจางๆไปทั้งเรือน เรือนตกอยู่ในความเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจของเจ้าเพชรที่นั่งขัดสมาธิอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา คืนนี้ตะพรมให้เจ้าเพชรเข้าห้องพระเพื่อฝึกคาถาอาคม แม้เจ้าเพชรจะท่องจำคาถาแทบทุกบทได้อย่างแม่นยำแล้วแต่การรู้ ยังไม่พอ เขาจำต้องฝึกปรือให้คำกลายเป็นพลังให้เสียงสวดกลายเป็นอาวุธ ตะพรมนั่งอยู่ทางด้านหลังเฝ้าสังเกตอย่างสงบแต่ในใจกลับสั่นไหวด้วยลางสังหรณ์ อีกไม่นานหมู่บ้านนี้จะไม่เหลือแม้แต่เสียงคน ผัวเมียจะพลัดพรากเด็กจะขาดแม่ ชีวิตผู้คนจะถูกพวกสัตว์นรกที่เรียกว่ามนุษย์ ล่าไม่เหลือซาก เขาเห็นเพียงเจ้าเพชรเท่านั้น ที่จะยืนหยัดต่อชะตาที่โหดร้ายนั้นได้ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ เจ้าเพชรนั่งนิ่งใจรวมเป็นสมาธิสู่ภายใน จงรวมพลังไว้ที่หน้าผาก เสียงนั้นไม่ได้ผ่านปากแต่มันดังในใจของเจ้าเพชรชัดเจน เจ้าเพชรขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วรวมพลังจิตจากทั่วร่าง พลังที่แผ่ออกค่อยๆกลับสู่จุดเดียวบริเวณหว่างคิ้วที่เริ่มเปล่งแสง ดวงแก้วใสขนาดเท่ากำปั้นลอยขึ้นมามันหมุนช้าๆ ก่อนจะเริ่มเหวี่ยงไปทางซ้ายทีทางขวาที ราวกับฟังคำสั่งของเจ้าเพชร แต่ผมเผยรอยยิ้มในแววตาคู่นั้นคือความหวังสุดท้ายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ รวมดวงจิตกับพลังจิตของเจ้า เสียงผ่านกระแสจิตดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าเพชรลืมตาขึ้นช้าๆดวงแก้วยังคงลอยอยู่ตรงหน้ากำลังรอให้เขากลืนรวมเป็นหนึ่งเดียว และดวงแก้วนั้นก็รวมกับพลังจิตของเจ้าเพชรแทรกผ่านหายไปตรงหน้าผากของเพชร เอ็งออกจากสมาธิได้แล้ว เสียงตะพรมสั่งไม่ได้ดังมาจากกระแสจิตแต่ดังจากปากของแก เจ้าเพชรลืมตาตื่นขึ้นมีความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก มันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในร่างกายและเคลื่อนที่ไปมาระหว่างทรวงอกของมัน ตา ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในร่างกายแล้วมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเลย ดวงแก้ววิเศษกับดวงจิตของเอ็งรวมเป็นหนึ่งเดียว พลังแห่งมนตราที่เอ็งเรียนจากข้า ทำให้ดวงแก้วนั้นมีชีวิตไหลเวียนอยู่ในกายของเอ็ง แล้วฉันจะเป็นอะไรไหมตา เอ็งจะเป็นคนที่สามารถสู้กับพวกที่มีคาถาอาคมได้นะสิวะ จริงหรือตา เจ้าเพชรถามสีหน้าตื่น เออ แต่เอ็งต้องหมั่นฝึกเอาไว้อย่าได้ขาด ยิ่งฝึกมากพลังของเอ็งก็จะกล้าแกร่งมากยิ่งขึ้น จ้ะตา ฉันจะหมั่นท่องคาถาให้จำขึ้นใจให้ได้มากที่สุด อืม เอ็งทำถูกแล้ว ตอนนี้เอ็งกลับไปพักผ่อนเถอะเพราะพรุ่งนี้เอ็งต้องฝึกการต่อสู้อีกและไหนจะเรื่องการใช้อาวุธ เจ้าเพชรพยักหน้ารับเนิบๆแล้วลุกออกไปจากห้องพระแต่ผมไม่ได้ลุกตามไปแต่ยังนั่งอยู่หน้าพระครุ่นคิดอะไรอยู่ในใจเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหลานชายคนนี้ ฝีมือการต่อสู้กับคาถาที่เจ้าเพชรมันฝึกมาหลายปีก้าวหน้าไปมากแล้ว แล้วมันคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะเล่าเรื่องราวในอดีตให้เจ้าเพชรรับรู้ คนที่ฆ่าพ่อแม่ของเจ้าเพชร คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับพวกชาวบ้าน ที่ทำมาหากินอย่างสุจริตชนณดินแดนอันกว้างใหญ่แห่งนี้หลายหมู่บ้านแล้วที่ต้องตกเป็นเหยื่อต่อความโหดร้ายของพวกมัน ชนเผ่านักล่าพวกมันโหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าคนอย่างเลือดเย็นไร้ความปราณีเหมือนพวกมันไม่มีหัวใจของความเป็นคนแต่เป็นสัตว์นรกในร่างคนที่ไล่ล่าฆ่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นของเล่น แต่เขาก็ยังอดห่วงและกังวลไม่ได้ต่อให้เจ้าเพชรจะเก่งทางการต่อสู้และการใช้คาถาอาคมแล้วก็ตาม แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความโหดเหี้ยมตรงหน้าก็อาจหวั่นไหวและหวาดกลัวพวกมันได้ หลวงพ่อเวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สายตาของตาพรหมจับนิ่งอยู่ที่ใบหน้าของพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดครึ่งศอกพร้อมพึมพำออกมาเบาๆ แต่พรหมไม่ได้นึกเสียดายชีวิตถ้าหากต้องดับสลายไปจากโลกนี้เพราะน้ำมือของพวกชนเผ่าป่าเถื่อน แต่ตาพรหมก็จะสู้ไม่ยอมให้พวกมันเล่นงานข้าง่ายๆ อย่างน้อยถ้าเจ้าเพชรสู้ไม่ได้ เขาก็จะช่วยประวิงเวลาในการหนีของเจ้าเพชรให้พ้นภัยไปได้ ชนเผ่านักล่าของมันมีพ่อมดที่มีวิชาอาคมร้ายคอยช่วยเหลือ อาคมของมันร้ายกาจถ้าเจ้าเพชรอาคมไม่เข้มแข็งพอก็จะเสียเปรียบ เหตุนี้แหละเขาจึงได้เคี่ยวเข็นให้เจ้าเพชรฝึกทั้งการต่อสู้และคาถาอาคมไว้คุ้มตัว ถึงวันนั้นเจ้าเพชรก็จะเข้าใจเจตนารมณ์ของตะพรมว่าหวังดีกับมันทุกอย่าง ไอ้เพชร อีกไม่นานข้าก็ต้องจากเองไปแล้ว ข้าหวังว่าเองจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง ตะพรมพึมพำออกมาเบาๆก่อนจะก้มลงกราบพระแล้วลุกออกไปจากห้อง